อ๋อไม่ไปกินข้าวเสร็จก็ก็ต้องแยกย้ายเพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวเผื่อดิฉันไปดูงานที่ เค อาร์ เอ็ม ให้ไง ได้นุ่นสามทุ่มนู่นแหละเพราะเพราะว่า ผัดมานิดเลย ฉันไปกินส้มตำฉันไปกินส้มตำ เออฉันชอบกินส้มตำร้านนี้แหมร้านร้านอื่นร้านส้มตำไม่อร่อยมันเค็ม เออ
มันเข้มมาซานอีเนี่ย
ใช่เธออยู่กับฉันแล้วเธอจะสนุก เนี่ยน้องๆยังอยู่เฝ้าฉันทุกคนเนี่ยอยู่หน้างานเนี่ย เออ โอเคโอเค
มาเลยแม่
โอเคต่อ
อะไรอย่างเงี้ย ต่อ
เห็นแล้วล่ะพุ่มไม้น่ะ
อืม
อืม
แม่หนูหนูที่หนูพูดมันตรงหมดเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ไม่มีอะไรที่หนูโกหกแม้แต่วินาทีเดียว
ใช่
อืม
เห็นแล้วล่ะให้เลดี้เล่าอีกรอบนึงพุ่มไม้น่ะไม่อยากเล่าแล้วเสนียดปากให้เลดี้เล่า
เพราะฉะนั้นคลิปมีจริงนะคะ หืม
เออให้เลดี้เล่าว่าเป็นเป็นลักษณะไหนให้เลดี้เล่า
หนู ก็ตามที่บอสเขาเล่าตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะแม่หนูไม่อยากเล่นซ้ำเดี๋ยวเขาจะมาด่าหนูอีก
เล่นซ้ำหน่อยนิดนึง เล่นซ้ำหน่อยเพราะว่า อี อีด่างน่ะออกมาพูดไง
หืม
อืมอีด่างออกมาพูดไงเราก็เล่านิดนึง ฉันไม่อยากเล่าฉันให้ไม่เลดี้เล่าอย่างเงี้ย
โอ้ แม่เตรียมอัดใหญ่เลยนะเตรียมอัดใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องคดีให้ฟังไงถ้าเล่าพุ่มไม้ก่อนให้ทุกคนฟังก่อน
อ่ะพุ่มไม้ใช่ไหมแม่เดี๋ยว พุ่มไม้โอ้ยผัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเปลี่ยนแก้วไวน์นั่งไปเอาแก้วไวน์อะไรมาให้หนูเนี่ย แก้วไวน์บลางตัวเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เปลี่ยนเปลี่ยนแก้วไวน์แป๊บหนึ่งค่ะ เปลี่ยนแก้วไวน์แป๊บหนึ่งนะ
เธอ พวกเธอมารอฟังคลิปพุ่มไม้ของของแม่น่ะ
เลดี้ไม่ใช่คนโกหกทอแหลนะคะเลดี้เป็นคนพูดจริงค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม อุ้ยแม่เขาไม่ให้เห็นเครื่องดื่มใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคจะได้ดูจะได้กินแบบว่านอกจออะไรเงี้ยลืมไปไม่ไม่ค่อยได้ไลฟ์
ใช่
TikTok หนูเลยไม่ค่อยรู้กฎเขา คือ
ใช่
เรื่องผู้ไม้ ฉายอีกรอบนึงก็ เออเดี๋ยวผยบโดนดราม่าอีก โอ้ยผยบน่าจะโดนดราม่าปีนึงน่าจะหลายร้อยรอบอยู่แล้ว
ฉันโดนดราม่าทุกวันฉันยังฉันยังฉันชินแล้ว
แม่เลดี้โดนดราม่าทุกวันเอ่อนิกกี้โดนดราม่าทุกวัน เอ่อผู้ใหญ่บ้านโดนดราม่าทุกวันใครอีก มีมีกระแสทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะคนมีดราม่าคือคนมีกระแสค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะนะคะ ใครไม่มีกระแสก็เนาะ คือดราม่ามันมันก็เหมือนกับที่เจ้าของเรื่องเขาพูดเลยนะแม่แม่นะ
เออ อืม
ก็เขาก็แอบออกไปนอกบ้านแล้วเนาะแม่เขาก็เดินไปทางหลังบ้านก็เหมือนกับกับที่เขาบอกนะคะ
ใช่
เดินหลังบ้านหลังบ้าน
มันก็จะมีแบบ เออมัน
คุยเป็นชั่วโมง คุยเป็นชั่วโมงแล้วมันก็ไปนั่งอยู่ข้างบ้านใช่ไหมแม่ อืมแล้วมันก็ทำท่าแบบชะเง้อดูอุ้ยมีใครมาหรือเปล่าอุ้ยมีใครมาหรือเปล่าเออแล้วมัน
สักออกมาก็สองคน
เออแล้วทีนี้มันก็เดินเข้าไอ้ตรงพุ่มไม้ไป นั่นแหละ
เออเสื้อผ้าก็หลุดลุ่ยนิดนึง
เออแล้วทีเนี้ยพอมันเหมือนเหมือนมันได้ยินรถรถขับเข้าบ้านเออมันได้ยินรถขับเข้าบ้านมันก็เลยรีบวิ่งเข้ามาแต่รถมันเร็วกว่าคนไง
อืม
รถมันเร็วกว่าคน อ่ะ ไปดับหม้อกันหน่อย
นั่นแหละ รถมันเร็วกว่าคนแล้ว
อ่ะ <coughs> เงียบแล้ว ก็ พอนางได้ยินเสียงรถกลับเข้าบ้านใช่ไหม
อืม
นางก็รีบวิ่งมาแต่ด้วยความที่รถมันเร็วกว่าคนนางเข้าบ้านไม่ทัน นางก็เลยไปหลบอยู่หลังน้ำพุ แม่เห็นไหมอยู่ที่มันด้อมๆมองๆอยู่หลังน้ำพุอ่ะ
ฉันไม่ได้พูดนะแก
เออ
ฉันเป็นคนไม่ได้พูดนะในเลดี้พูดนะเพราะฉะนั้นนิกกี้ไม่เกี่ยว
โอ้ยเลดี้น่ะโดนโดนมาเป็นปีแล้วโดนอีกหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเออ
ใช่ แล้วแล้วในรถล่ะคะแล้วในรถล่ะ
นะ ฮะ
แล้วในรถล่ะ
ในรถ ไม่ในรถนะหนูไม่เห็นหนูเห็นแต่ไอ้พุ่มไม้ แม่แม่เห็นในรถเหรอ
ไม่เห็น
อุ้ยทอมากทอมากดูดูทอมาก
ไม่ไม่เห็นไม่ไม่เห็นอะไรจริง
ไม่เห็นแสดงว่าเห็นทุกอย่างค่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเท่ากับเห็น
ไม่เห็น ไม่เห็น
อืม
อืม
อย่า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 
แต่ว่าคดีน่ะถ้าสมมติว่าศาลประทับรับฟ้องนะคะทุกคนไม่ต้องกลัว ว่าจะยอมไม่ยอมค่ะ ยกเว้นเรื่องเดียว ยก
เรื่องลูก
ยกสิทธิ์ดูแล ลูกให้ค่ะ ถึงจะยอมค่ะ แต่ถ้าไม่ยกให้นะคะ ก็สุดซอยค่ะ
สุดจอยแล้วแม่เนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะยังไง แล้วเรื่องที่ดินนะคะ มีทีมทนายใหม่ดูแลให้ได้ให้เทาสิคะ ว่าทีมทนายนั้นคือใคร
โอ้ก็ต้องเป็นแม่นิกกี้ไหมอ่ะไม่เดาไม่ยากเลย <laughs> มันเดาไม่ยากเลยนะแม่
เราไม่ยากเลยเหรอ
โอ้ รุ่นนี้เดาไม่ยากค่ะ
แล้วก็ก็จะอาจจะมีของแถมให้เบาๆไง
อืม
พอมาดูแลเรื่องนี้ปุ๊บเราก็จะมีของแถมให้ไงทีนี้
เอาตายแล้วแถมอะไรแม่แถมอะไรแม่
อยากแถมอะไรล่ะ อุ๊ยคันปากอะแป๊บนึงหาอะไรมาเกาให้หน่อยสิคันคัน
เนี่ ยบอกว่าต้องคุยกันหลังกล้องมันถึงจะเมาส์ได้มาคุยกันหน้ากล้องแล้วจะเมาส์ให้ใครฟังล่ะทีเนี้ย
ต้องเล่าให้เขาทุกคนฟังนั่นแหละ
แหม เออ แม่ไม่ไม่ไม่ต้องยอมเพราะว่าสิทธิการเลี้ยงลูกนะแม่เดี๋ยวมันได้เข้าคุกเดี๋ยวลูกก็มาหาพ่ออยู่ดีแม่
มันช้าไงมันช้า
มันไม่ช้า
มันไม่
ปีนี้แหละ
มันมันช้า
ปีนี้แม่อย่าเพิ่งใจร้อนบ้านยังไม่เสร็จเลย อืม
มันช้าเขาก็เลยจะทำอีกวิธีหนึ่งไงให้มันเร็วไง
โอ้โห จะเร็วไปไหน
หืม
จะเร็วไปไหน
มันมีวิธีให้เร็วอยู่ไง
อืม อืม
เล่ามาสัญญาจะไม่บอกใครกูไม่เชื่อเลยแต่ละคนเนี่ยฮัลโหลหนึ่งพันคนเนี่ยกูจะไม่เชื่อใครกูว่ามึงอัดหน้าจอกันไปหมดละ
อะไรนะแบบนิกกี้รู้โลกรู้เลดี้รู้โลกรู้แบมแบมรู้โลกรู้
อืม เรื่องเรื่องพุ่มไม้ค่ะพุ่มไม้อะไร ไม่มีเขาแค่ไปคุยเรื่องดนตรีกันหลังพุ่มไม้เฉยๆ
แม่ตอนเขาวิ่งตอนเขาวิ่งเข้าบ้านก่อนเข้าประตูเขาก็ทำอย่างนี้นะ
เธอ เออ เธอเคยเห็นถุงยางในในรถไหม
อุ้ยอุ้ยเห็นนะแม่ถุงยางในรถอ่ะ
เคยเห็นไหม อย่างน้อยอย่างน้อยก็ใส่อ่ะ
อืม ก็มีคนชายใช่ไหมแม่มีคนชาย
เอออย่างน้อยก็ใส่นะ ฉัน
อืมอุ้ยใครใส่ผ
ฉันพูดอะไรลงไปเนี่ย
ู้จัดการเขาใส่หรือเปล่าผู้จัดการเขาใส่หรือเปล่า
เออคน เราเป็นคนไทยไงเราก็แบบว่าต้องใส่นิดนึงเราเป็นคนรักสะอาดไง นิดนึงไงต้องใส่ไงถุงยางไง
อืม เอาแม่
เนาะ
ถุงยางตาจ้อยหรือเปล่าตาจ้อยลืมไหมหรือว่าตาจ้อยแบบสด
โอ้เหรอของตาจ้อยเหรอ
เอาของตาจ้อยหรือเปล่าตาจ้อยตาจ้อยจำไม่ได้หรือเปล่า
ของจ้อยเข้าใจผิดใช่ไหม เออตาจ้อยนี่ขี้ลืมจริงเลยเนาะของตัวเองหรือเปล่า
ไอ
เฮ้ย
<laughs> เออตาจ้อยลืมหรือเปล่าคะ
อุ้ยคันปากอยู่แล้วเนี่ย เล่าอะไรต่อดี
<laughs>
คือก็แบบว่าก็ก็ไม่อยากทำอะไรหรอกแต่เพียงแต่ว่าทีมทนายชุดใหม่ก็ พร้อมค่ะตอนนี้ พร้อม
โอ้แม่ไอ้ปณีประนอมอย่าปณีประนอมนะแม่
no no no
เออเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วจะปณีประนอมไม่ได้ ถึงขั้น อีกถึงขั้นอีเลดี้ที่ได้หมายจับแล้วนะไม่ไม่ต้องปณีประนอมแล้ว อีเลดี้ก็อีเลดี้สู้สุดใจแล้วนะ เออ
เลดี้เลดี้เห็นไหมเขาเป็นดาราท่านหนึ่งแล้วตอนนี้
โอ้ยแม่ผัวมันก็เป็นดารามาก่อนก็ยังตกกระป๋องก็ยังมาเกาะมันอยู่เลย
ต้องดีใจไหมช่องเจ็ดเลยนะ
ไม่ดีใจ ผัวมันก็ไม่ดัง
ดาราช่องเจ็ดเลยนะ
อู้ย ผัวเข้าวงการมาก่อนเป็นสิบปีผัวมันก็ไม่เห็นดังเลย
เขาดังเลยนะ
อืม ดังอะไรแม่ดังอยู่ที่ไหน
ดังไงดังองค์กรไง
ดัง ดังอยู่ในโอ่งหรือเปล่า
เออดังแล้วไง
อืม
ไม่แต่ทุกคนแบบห่วงคดีแบบคดีศาลจะประทับรับฟ้องไหม คือถ้าคดีศาลไม่ประทับรับฟ้องเนี่ย มันจะเปลี่ยนทนายทำไมแค่นี้แหละ
อืม
มันเปลี่ยนทนายนะจ๊ะแม่ไอ้อ้วนๆนั้นไอ้ไอ้อึดนั่นน่ะมันไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
เออไปแล้วเขาปลดมันแล้ว
เขาปลดมาแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม
เขาเขาปลดมันแล้วเขาเอาคนใหม่มาค่ะเพื่อจะสู้กับก้อยค่ะ
คนใหม่แบบ คนใหม่ top form ไหม
จากที่ดูก็เฉยๆน่ะ
แบบทนายมีชื่อเสียงไหมหรือว่าทนายแบบ แบบไหน
ก็ก็ก็มีอ่ะการมีชื่อเสียงไม่ได้หมายความว่าเก่งนะคะ
ไม่ใช่หมายถึงผลงานผลงาน
ก็เฉยๆน่ะ
อืม เฉยๆใช่ไหมไม่เอาอยู่ใช่ไหม
เอาอยู่
เลิศ
ไม่เรียกว่าเอาอยู่เอาตายเลยค่ะ
อืม วิแม่เดี๋ยวมันจะปิวเบาๆเบาๆเอาตุยเลยค่ะ
เอาจริงเลยค่ะ
แสดงว่าได้ของแถมที่ว่าคือส่วนแบ่งที่เคยหาร่วมกันว้าย จริงไหมแม่
ก็ก็ทีมนิกกี้มาก็ก็ต้องทำแบบนั้นนะคะ
แม่ ตรวจสอบภาษีย้อนหลังด้วยนะแม่เขาจ่ายภาษีไม่ตรงนะ
ก็คงต้องทำแบบนั้นละค่ะ
อืมภาษีภาษีก็
บอกแล้วทนายบอกว่านิกกี้ให้ของแถมเยอะนะคะทีมนี้นะคะ
อืมก็ ก็ตอนจะเลิกกันเขาโอนออกไปตั้งร้อยกว่าล้านนี่ฮะยักยอกนะไม่ใช่จะโอนเงินได้ง่ายๆนะน่ะน่ะ ยักยอกนะคะ
ก็ทีมอื่นอาจจะไม่ค่อยกล้าทำแบบทีมนี้ว่างไง พอดี
อืม
ว่างไงจริงๆไม่ได้ว่างกับคนอื่นเลยแต่ว่างกับอีเขียวคนเดียวไง จริงๆคือรักเขียวไงก็เลยจัดจัดให้เขียวแบบเต็มๆหน่อย
อืม อ๋อก็ก็สรุป
เขียวได้ออกมาไวไง
อ๋อแม่ก็คือวันที่สิบสี่นี่เหมือนเขาไม่ได้ไปศาลเขาขอเลื่อนใช่ไหม
ใช่ เลื่อนก็เลยเป็นเลื่อนมาสิบเก้าแทน
อ๋อ หนูก็เลยว่าไงเอ๊ะทำไมมันเป็นวันที่สิบเก้าวะอะไรเงี้ย
ก็เลยเลื่อนมาสิบเก้าแทนไง
อื
ทีนี้เสร็จก็ถ้าศาลประทับรับฟ้องปุ๊บ
ม
เขียวก็ต้องแบบว่าเอ่อ ก็ต้อง ประกันตัวค่ะ
ก็ก็ต้องประกันหลักแสนอยู่นะ
ก็ก็เจ็บอยู่นะประกันตัวใช่ประกันตัวเสร็จ
เพราะคดี
อือ
คดีกอไก่ก็ประกันตั้งหกหมื่นคดีนี้ก็ น่าจะเยอะอยู่นะก็เกือบประมาณห้าหมื่นถึงแสนหนึ่งอะ
อ่าใช่
อืม
ขึ้นอยู่ว่าฟ้องกี่กรรมเลยแต่ประเด็นน่ะคือมันมีการ เอ่อนัดโทษเพิ่มด้วย
อือหือ ถูกต้อง นับโทษเพิ่มไปเลยแม่
เพราะว่าอันเก่าเนี่ยรอลงหกเดือนถูกปะ ถ้ามีคดีใหม่ขึ้นมาแล้วแบบศาลลงปุ๊บก็คือจำก็ติดเลยอ่ะที่รอก็คือติดเลยอ่ะ
ใช่
ในระหว่างแบบในระหว่างสองปีนี้ห้ามมีคดีในเวเดียวกันที่แบบ
อืม
อีก ห้ามซ้ำอีกแต่ถ้ามีก็คือ โดน
ก็โดนไง ก็โดนแน่นอนค่ะ
ทุกคนบอกว่าจะได้กินอาหารเม็ดไม่ได้กินหรอกหรอกค่ะฉันบอกว่าไงปลาย
เนาะ ไม่ได้กินหนูก็รู้อยู่ว่าไม่ได้กินหรอกอาหารเม็ดน่ะหนูรู้ว่าไม่ได้กิน
เดี๋ยวนะคน สิบสามเค มาจากไหนคะเนี่ยคุณมาฟังอะไรกันเนี่ย
<laughs> เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูแชร์หนูแชร์ไปไปไปช่องบ้านฟ้าแป๊บหนึ่งนะแม่เดี๋ยวแห่คนแห่เข้ามา
เออ
แห่ไปบ้านฟ้า
แป๊บหนึ่งชอบสาระค่ะสาระเสือกใช่ไหมล่ะ มึงชอบสาระสาระอะไรค่ะสาระเสือก รู้เลย อืมอยากรู้เรื่องเรื่องบ้านค่ะนี่กำลังจะเล่านี่ไง กำลังจะเล่านี่ไงแป๊บหนึ่ง
เรียบร้อยแม่
อืม
ร้อยรอใส่ใจนะคะ อืมวันนี้เรามาเรียนวิชาสรนนะคะ
อืมใช่ วิชาสอนนคือสารแนนะคะ
แม่คันหรือเปล่าแม่คันหรือเปล่า
ทันอีกแล้วอ่ะ
<laughs> คันนะคันนะแม่คัน
อืม
อืม
เออ สวยไหมล่ะ
ต้องสวยสิแม่อืม
เออแม่มีมีเรื่องเรือนหออยู่ชัยนาทหมดแล้วมั้งคะยังไงชัยนาท
ก็เขาไปซื้อที่เขาจะสร้างบ้านสร้างออฟฟิศอยู่งั้นเขาจะสร้างอาณาจักรไงแม่
จะได้อยู่หรือเปล่า
อุ๊ยเขาจะได้ไปอยู่เกาะกงอยู่นะเขาจะได้ไปอยู่ฮ่องกงนะ
ฉันฉันพูดอะไรออกไปเนี่ยฉันไม่ได้พูดเมื่อกี้อุ้ยเลดี้เป็นคนพูดฉันไม่ได้พูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลดี้นิสัยไม่ดีจริงๆเลย เนาะ เลดี้พูดไม่ใช่นิกกี้นิกกี้ไม่ได้พูดอะไรเลย
โหย อะไรแม่ก็พูดตามบทละคร เออ
อ๋อเงินบริจาคถึงไหนแล้วเนาะเงินบริจาคทำเรื่องไปแล้วขั้นตอนกฎหมายจะช้านิดนึงนะคะขั้นตอนการตรวจสอบจะช้านิดนึงแต่ว่าช้าแต่ชัวร์ไงทำเรื่องไปแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ชัวร์ค่ะ
เออวิชาสรนนะคะทุกคนตอนนี้เข้าห้องเรียนกันค่ะ สิบห้า เค นะคะ
เดี๋ยวก็จะพุ่งแน่เดี๋ยวพุ่ง
เออ บอกเขาบอกว่ามีมีอาณาจักรอยู่ทุกที่ค่ะ คดีต่อไปก็นั่นแหละค่ะแล้วก็อาจจะมีพศพศย่อหรอเข้าใจไหม
อืมไม่เข้าใจ
พศพศ
อืมเออ
ย่อหรอ
ก็พูดไปแล้วไง
เออเข้าใจไหม
อืม
นั่นแหละ
เออ
ก็คือทีม
ภาษีย้อนหลัง
ฮะ
ภาษีย้อนหลัง
เออ ฉันไม่ได้พูดนะฉันไม่ได้พูดเลยนะเธอ
อ่ะ เออก็
นี่เนี่ยเดาล้วนๆเลยนะฉันไม่ได้พูด
แม่หนูก็เดาหมูก็เดาหนูก็เดาไง
เออฉันไม่ได้พูดเลยนะ
พอสอนหนูก็นึกว่าพัดศก
อ๋อ
เออ
เออ
หนูก็พัดศกเอ
เออนั่นแหละสสพกต้องคอแล้วล่ะ
อ เออ แบบพัดศกนะคะ
ส สพก calling อย่างนี้ เออ เนาะ
แม่คดีมันเยอะมากเลยนะแล้วมันพอมันพอมันตัดสินมามันจะตัดสินแบบปับปับแบบต่อกัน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 ไปเลยอ่ะ โอ้
ก็ก็ต่อกันไง ก็ชีวิตขาขึ้นไงคะ
คือ แล้วแล้วทีเนี้ยอีเนี้ยมันไม่ยอมแพ้ด้วยนะพอมันมันแพ้คดีไหนมานี่มันฟ้องกลับฟ้องเท็จหมดเลยนะ
นะแพ้แล้วฟ้องเท็จคนอื่นเหรอ
เออ เออคือแบบ เออมันฟ้องเท็จนะมันฟ้องเท็จคนโน้นคนนี้คนนั้นทั้งทั้งที่แบบเขาศาลเขาตัดสินว่าคนอื่นชนะใช่ไหมมันฟ้องเท็จเขามันไปฟ้องเบิกความเท็จฟ้องเท็จโอ้ตาย อืม
ตาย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  ทำไมไม่ฟ้องอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยก็ทนายเขาแนะนำมา ทนายเขาหลุดมาจากดาวอังคารนะแม่หาว่า
ทนายเหรอ
เออทนายเขาหลุดมาจากดาวอังคารนะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ สุดท้ายแล้วทนายก็ไม่ได้เข้าคุกด้วย
อืม
ทนายได้ตังค์
ต้อง
เพราะฉะนั้นคิดเยอะๆรู้ว่าไม่มีสมองแต่ก็ต้องให้คิดบ้าง สมองมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องอยากชนะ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 อย่างนี้
อืม
อยากชนะจริงก็ต้องคิดต้องหาแบบคนแนะนำดีๆเนาะ
อืม
เขาเป็นช่องดารามากสีอู้ดาราช่องมากสีท่านหนึ่งอักษรย่อขอ อักษรย่อมอลออย่างนี้ ใช่ไหม
อักษรย่อคอควาย
ใช่ไหม <laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้เห็นเห็นพ่อหนุ่มน้อยร้อยร้อยโปรเจกต์ไหม
โอ้ย
โครงการเยอะมาก
แม่เขามีโปรเจกต์อะไรมาอีก
ฮะ
เขามีโปรเจกต์อะไรมาใหม่อีกไหมอ่ะ
โอ้เขามีโปรเจกต์แล้วโครงการเยอะมากเลยอ่ะ งานไปหาให้ได้ก่อนเนาะ
เออแล้วมันสำเร็จ มันมันสำเร็จสักอันหรือยังเนี่ย
อย่าง
ก็ตั้งแต่
งานเขาเยอะนะเขาโชว์นะโชว์งานแบบโชว์งานแบบว่าอุ้ยมีวันนี้มีคนจ้างขนาดนี้คนอื่นเขาโชว์ตารางงานเป็นรายเดือนค่ะทีนี่โชว์ตารางงานเป็นเป็นคิวคิวไปค่ะ
อืม อุ๊ยใครอะแม่ตลาดแบบตลาดเขาไม่แบบไม่บริโภค
ไม่ใช่ตลาดไม่บริโภคติ่งเขาบอกติ่งติ่งเป็นถล่มเขาไม่เกี่ยวกับตลาดคนอื่นรังแกเขารับบทเหยื่ออย่างนี้
อ๋อก็คือเขาเขาจะขอพื้นที่ในการทำมาหาเด็กใช่ไหมแม่
ใช่
อ่ะแล้วใครแล้วใครไปห้ามเขาอ่ะแม่ใครไปห้ามเขาอ่ะ
ไม่ห้ามห้ามทำไมเขาเก่งขนาดนั้นใครจะห้ามเขา
เออใครจะไปห้ามจะทำมาหากินก็ทำไปสิ
ใช่
เออ อืม
มีคนบอกว่าแล้วพวกมึงไปสารแหนอะไรนอกจากชีวิตเขาแล้วมึงมาสารแหนอะไรในช่องกูคะ
ประธานโทษนะคะชีวิตมึงอะค่ะมึงเคยสารแนเรื่องตัวเองกี่ครั้งคะ
เออ
กูถามก่อนค่ะ มึงสารแนเรื่องจากของอะจักเทียกูเห็นแต่ไปสารแนเรื่องผู้อื่น
ใช่วันนี้ช่องกูค่ะกูจะเล่าเรื่องพวกกูค่ะถ้ามึงไม่อยาก
เออ
ถ้ามึงไม่จะสารแหนมึงก็ไม่เข้ามาค่ะเนาะ
นะ อยู่ในโลกออนไลน์นี่มึงก็สารแนเรื่องคนอื่นแล้วค่ะ นะคะ
อืม เขาบอกว่าเขาเป็นดาราแล้วนะ
โอ้ย ด่าล่ะ หัวก็เป็นดาราไม่ใช่เหรอคะแต่ก็ไม่เห็นดังเลยอะค่ะ อืม
ดังกี่โมง
เว้ยเขาเล่นหนังห้าวินะก็ให้เขาดังหน่อยแม่ <laughs>
ดังกี่โมงเอ่ย แค่ตัวประกอบเด้ ดาราตัวประกอบมีกระจกไหมคะ ตัวประกอบเด้
แม่แม่อยู่ขอนแก่นหรือเปล่าอ่ะหรือว่าอยู่ไหน
อยู่ขอนแก่นไงถึงรู้เยอะไง
อืมอุ้ย อุ้ยงานงานเมื่อคืนเป็นไงบ้างอะแม่เลิศไหม
หูนินทาบอย บอยสลิดใช้ไม่ผ่าน
อะไรนะ
บอยสลิดใช้ไม่ผ่านเลยไม่ผ่านอย่างแรง
อะไรคือไม่ผ่าน
ไม่ผ่านอย่างแรงคือ ไวน์นะคะไม่ใช่เหล้าขาวชวนกระดกครึ่งแก้วครึ่งแก้วอย่างนี้หมดแก้วหมดแก้วคือบอยบอยทำอย่างนี้ไม่ได้
แม่เอาจริงนะเอาจริงนะเมื่อคืนเนี้ยหนูว่าหนูจะต่อสายหาแม่ว่าจะคุยกับบอยอยู่
ใช่ไหม
เออว่าจะแบบเฮ้ยจะจะจะไปโทรไปแบบผ่านแม่ขอโทษนางอยู่แต่คิดว่าเฮ้ยแม่คงแบบยุ่งวุ่นวายแล้วเสียงดังไม่ได้ยินโทรศัพท์อะไรเงี้ยแม่ อืม
บอยแบบ พี่นิกกี้ ด่าบอยในเพจในเพจหน่อยนะวสันด่าอะไรยังคิดคำด่าไม่ออก <laughs> ถ้าจะด่าก็คือมึงทำเกินอ่ะชวนหมดครึ่งแก้วนะวายเด้ไม่ใช่เหล้าขาวคือมันจะ อย่างนี้ได้เลยเนี่ยโอ้โหทนายพัฒน์น่ะห้าแตกห้าแตงเลยนะ ถึงกับหิ้วถุงน่ะ แล้วทนายพัฒน์อ่ะถุงอะอยู่ในหูอ่ะคือแบบอย่างเงี้ย